ครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับผม อยู่ครับสองสอสัตว์กิริยาก่อน ฮะ โมหูมาเอาแล้ว
บ่ปันเราให้ไถแบบ ถ้าเธอเราจะไถเองเราจะเขาไถ
โมหูวะ
ไอ้แม่เขาไถต้องไถต้องปัน สองพันสองพันกูได้ดิปันสองร้อย
งานเมาส์ครับนี่ เรียบร้อยแล้วครับ เสียนอก ชักลุมครับเสียนอกชักลุม และเหยียบห้อยเก่าครับ บ่มียาครับ <laughs> เรียบร้อยแล้วครับ พาอาไปเอาสลิงอยู่ครับฟอร์ดฟอร์ดคันนี้ครับ เอาฟอร์ดดึงครับ มันจะคืนบ่นี่ จำลิบครับ แต่แกนไต่ครับจะมันลึก
อย่าอย่างเดียวอย่า วิ่งกับใหม่ไม่ลงนำ
งานเมาครับ แต่ถ้าขางมีหยามันบ่ลงเนาะเนาะ งานเมาครับงานเมา มีแต่หยาครับแบบหกครับไทยแล้วละงานหนึ่ง แต่งานนี้มัน มีโลมหลายครับทึ่งน้ำครับหยากันนะ ยามมาปั่นเด้อเนาะบัดนี้กูว่าอ่อนซ้อนแล้วมึง ถือกล้องมาเลย เห็นแล้วให้อะไรดึงมาก่อนดิ โอเคครับตัวนี้หน้าซ้ำเลย ติดถนน อันนี้เป็น อะไรเป็นลงมาเลยครับ สลิงแบบยาวเลยครับ
ด่าเขาเลยว่ะ
แต่เพิ่นสิกาลงมาครับเพราะมันขอคันนี้
จะเอาสิ่งเขาเราเฮ็ดมากบ้านสิ่งเขา